สวัสดีช่วงบ่ายครับ เราก็มาหลังจากที่เราเตรียมท่อนพันธุ์อ้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการปลูกนะครับ โดยจ็อกเกอร์นะครับทำไงบ้างครับจ็อกเกอร์
ครับสวัสดีครับ ครับ ถูกครับมาตาครับ
ดูตานะครับ
ตาไว้ครับ
ครับ หลังจากที่มาน้ำแล้วในหลุมนะครับ
นี่ครับ ครับครับมาไว้ครับนี่ครับวิธีเอาลงครับ
ดูจ็อกเกอร์วิธีเอาลงนะครับ
ก็ไปเอาตาไว้ทั้งข้างครับ
ลงด้านข้างนะครับ แล้วก็กด
นี่ ครับแค่นี้นะครับ
กดให้จมน้ำ
ครับแค่นี้นะครับ
ครับ
มานี่ครับ
ปลูกแบบสไตล์จ็อกเกอร์ง่ายๆนะครับ
ง่ายๆครับ ครับครับ
เป็นการเขาเรียกว่าปลูกแบบการตีน้ำ
ครับแค่นี้กะ ครับ
เสร็จแล้วเขาจะเอาหยังใส่จ็อกเกอร์เอาฟางมาคลุมป่ะ
เอาฟางมาครับเดี๋ยว
ฟางมาคลุมนะครับ ดูนะครับวิธีการปลูก สไตล์เกาหลีนะครับ
สายเกลือครับ
สไตล์จ็อกเกอร์นะครับ <laughs> พร้อมทีมงานนะครับ
ทีมงานสายหวานจะหน้าไม่หวาน
ทีมงานสายหวานนะครับ หน้าก็หวานนะครับ
เราก็หวานบอกเปิดตาครับในเจ้าฟางลงครับ
ฟางลงนะครับ งานปลูกแบบง่ายๆนะครับ
ครับ ฟางลงครับนี่นะครับ ครับแค่นี้ครับ
ครับ แค่นี้นะครับ ขุดหลุมแล้วก็
การเสร็จสิ้นครับ
ใส่น้ำนะครับแล้วก็เอา
ครับ ประมาณอีกสองสามวันครับกะมันลดน้ำครับ
ครับ ครับ สองสามวันนะครับ
ครับมันลดน้ำครับสองสามวันครับ
ทำแบบนี้ไปทุกหลุมใช่ไหมโจ๊กเกอร์
ครับผม
ครับ
ถ้ามันมีไปทุกหลุมครับ
ครับ ทำแบบนี้ไปทุกหลุมนะครับ เราก็ปลูกมา
ไปแบบนี้ครับ
ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ
ครับ
ลงแบบนี้ครับ ยอดมันกะ
ให้ตาอยู่ด้านข้างนะครับ
ครับผม
หันไปทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็ได้ใช่ไหมครับ ตา
ครับผมหยังครับ
สลับกัน แต่ว่าหันข้าง
ครับออกข้างครับ
กดลงครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับกด นี่แหละครับ
กดลงครึ่งหนึ่ง นะครับ
ครับ
อ้อยที่ไร่จ็อกเกอร์สวยๆก็ปลูกแบบนี้นะครับ
รูปแบบนี้แหละครับ
ปลูกแบบอ้อยหลุมนะครับ ระยะห่าง หนึ่งเมตรนะครับ ระยะห่างระหว่างหลุมหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตร
เม็ด ครับ
ระหว่างแถวเท่าไหร่จ็อกเกอร์
แถวไอ้ แถวได้บ่ครับ
ครับ
อันอันเม็ดห้าสิบครับ
เมตรห้าสิบรถไถเขาได้ไหมครับ
ครับไทยเขาได้ครับไทยเดินตามเขาได้ครับ
ไถเขาต่อ อ้อยสิงคโปร์มันจะล้มเร็วนะครับ เราก็ต้อง ลงลึกนิดหน่อยครับ
ครับมันลมครับมัน อ้อยอ้อยแม่งงองแงงนะครับ
อ้อยไม่งองแงง แต่ว่าต้องตอกหลักนะครับ เรามาขึงเสือกที่หนึ่งนะครับ นี่ปลูกแบบ แบบอ้อยหลุมนะครับ อากาศดีดีครับวันนี้หอนคักแน่ครับ หาลงคนมันสลาดมันปลูกในโฮมผุนนี้
โอ้โห งานสายหวาน
งานสายหวานนะครับ แบบสบายสบายนะครับ สไตล์จ็อกเกอร์นะครับ ส่วนด้านบนเราก็จะปลูกเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ แปลงข้างล่างก็จะเป็น อ้อยสิงคโปร์นะครับ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ ได้รับความนิยมนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็คือเป็นอ้อยสิงคโปร์นะครับ เป็นท่อนพันธุ์ ท่านใดจะปลูกอ้อยก็ทำแบบนี้นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปทำให้ยุ่งยาก นะครับ ไม่มีเวลาก็โทรมาจ้างโจ๊กเกอร์นะครับ แต่ว่าคิวยาวนิดนึงนะครับ ต้องจองคิวข้ามปีนะครับ เสร็จจากแปลงนี้โจ๊กเกอร์ก็จะไปลุยต่อที่ ไร่เขาสวนกวางนะครับ
ครับสัญญาไก่ย่างครับ
สัญญาไก่ย่างนะครับ เจอกันในเร็วๆนี้นะครับ ดินจะแข็งนิดนึงนะครับโซนนี้ เป็น เพิ่งมาบุกเบิกใหม่นะครับ
มาครับแข็งมาก
เป็น ครับ ติด อ่างเก็บน้ำบ้านจันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ ฝากช่อง YouTube ช่องโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับ ชื่ออะไรครับโจ๊กเกอร์ช่อง YouTube ของโจ๊กเกอร์
ไล่โจ๊กเกอร์ครับ
ไร่โจ๊กเกอร์นะครับ ติดตามได้นะครับ คนดูประมาณ สองแสน กว่าแล้วนะครับ ไร่โจ๊กเกอร์ นะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง ลาไปก่อนเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ